Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆทท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมโดยวันนี้จะเป็น decklist นะครับผมของ clan นารุคามินั่นเอง คงต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับผมว่านารุคามิในชุดนี้นั้นเนี่ยเป็นชุดที่นำอะไหล่จากชุด ซี พี สิบ หรือคือ ซี พี สิบ อ่ะที่เพิ่งวางขายไปในงาน Thailand Comic Con นะครับผมในวันที่ หนึ่งถึงสาม เดือน ห้า นั่นเองที่ผ่านมาในปี สองพันสิบห้า อ่ะก็คือปีนี้ตอนนี้ทำคลิปอยู่นี่นั่นเองนะครับผมซึ่ง บี ที สิบ มันยังไม่ออก ทำมาแค่ ซี พี สิบ เท่านั้น และ ซี พี สิบ ก็คือจะมีเฉพาะการ์ดตั้งแต่ rare ขึ้นไปมี อาร์ หนึ่งบาร์มี R แบบ R เรียว สอง อาร์ หรือก็ สาม อาร์ หรือคือเรียกว่า rare double rare triple rare อะไรก็ว่าไปนะครับผม ซึ่งจะมีเฉพาะจะไม่มีพวก common ดังนั้นเนี่ยอะไหล่ deck ต่างๆเนี่ยมันคือเหมือนกับมันจะเป็นนารุที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ยังไม่มีตัวพวกเลเวลเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์ต่างๆ มาให้เปลี่ยนมากนัก ดังนั้นก็คือจะเป็นชุดที่ใช้อะไหล่จากแค่ ซี พี สิบ กับ อาร์ ที ดี ผสมกันอย่างเดียว แต่แค่นั้นก็นับว่าเป็น deck ที่โหดร้ายอีก deck หนึ่งก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมอาจจะ trigger อาจจะยังไม่ค่อยสวยมากเพราะมันยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิด บี ที สิบ ออกมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่านี้มากนั่นเอง แต่ในวันนี้นะครับผมก็จะนำมาให้ดูกันก่อนละกัน กับ decklist ของ clan นารุคามิสาย Eraser Dragonic Descendant นะครับผมซึ่ง deck นี้นั้นเนี่ยก็เป็น deck ที่พี่ชินได้นำไปใช้อ่าอยู่ในที่อยู่ในบูธของอ่าท้าสู้กับนักนักเรียนจากมิจิสคูลที่เป็นคอสเพย์นะครับผมที่ซื้อครบ สี่ร้อย บาท แล้วก็ได้สิทธิ์มาท้าสู้หนึ่งสิทธิ์ขึ้นไปยังไงก็ว่าไป ก็มีคนเข้ามาท้าสู้กับพี่ชินมากมายหลากหลายนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกัน แล้วก็มาถล่มพี่ชินกันนะครับผมสนุกมากเลยเอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาดูกันดีกว่าว่า deck นารุสาย Descendant ที่ใช้อะไหล่จาก ที ดี นะครับผมของนารุคามิ อาร์ ที ดี ศูนย์เก้า กับ ซี พี สิบ จะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ถ้าเกิด บี ที สิบ ออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูอีกรอบนึงให้มันปรับแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับผมตัวเริ่มก็จะเป็นตัวนี้ กับ Eraser มังกรซุ่มซุ่มโจมตีนะครับผมลินชูอ่าที่มันเป็นฟอยล์เพราะอะไรเพราะมันมาจาก ซี พี สิบ ถ้าเกิดใครไปเปิด บี ที สิบ มาแล้วกลับมาดูคลิปนี้เอ้ยทำไมของผมไม่ฟอยล์เพราะว่าการ์ดจาก ซี พี สิบ นั้นจะเป็นฟลอยเท่านั้นนะครับผมอ่าแต่ราคามันจะแพงกว่า แล้วก็ต้องเป็นแบบสุ่มด้วยมันเป็นซองสุ่มดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยแนะนำถ้าเกิดคนที่งบน้อย มันสำหรับคนที่อยากได้แบบฟอยล์สะสมไปเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงคือฟอยล์หรือไม่ฟอยล์เอฟเฟกต์เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ซี พี สิบ มันเป็นแบบอ่าอ่าคอลเลกชันนะครับผมเป็น collection pack ก็คือสำหรับคนที่สะสมอยากเก็บฟอยล์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครมี บี ที สิบ แล้วก็อาจจะไม่ต้องซื้อ ซี พี สิบ ก็ได้ซื้อ บี ที สิบ ราคาถูกกว่านะครับผมได้ง่ายกว่า แต่ว่ามันมันไม่ฟอยล์กันนั่นเอง ตัวนี้เอฟเฟกก็คือ อ่ามันเป็นผู้เริ่มต้นก่อนคือไล่ทับปุ๊บถอยแน่นอน กับอีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มี counter blast หนึ่งแล้วก็นำตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับผม เมื่อ unit ที่ถูกตัวนี้ boost มีคำว่า Eraser ในชื่อการ์ด และโจมตี hit vanguard สำเร็จ เราก็จ่ายค่า cost ก็คว่ำหนึ่งเสียบ soul และเราสามารถเลือก retire rear guard เกรด หนึ่ง หรือต่ำกว่าของคู่แข่งได้ หนึ่ง ใบ มันดีกว่าตัวเก่าตรงที่ว่ามันยิง หนึ่ง หรือ ศูนย์ ก็ได้ เพราะมันบอกว่า หนึ่ง หรือต่ำกว่า ดังนั้นเนี่ย มันสามารถเก็บไว้ใช้ยิงเกรด หนึ่ง ตัวเด็ดๆ ช่วงกลางเกมก็ยังได้ครับผม เป็นตัวหนึ่งที่ตัวนึงที่เก่งมากๆ แอดก็ ห้าพัน ก็โอเคอยู่ต่อ boost ห้าพัน คือมาตรฐานนะครับผม เพราะว่าพอเข้าช่วง break ride ปุ๊บเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย cross ride กันแล้วในช่วงแรกๆนะ แต่หลังๆพอมันเป็น cross break ride อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเริ่มก็ได้ นี่ก็ใช้มา หนึ่ง ตัว trigger นะครับผมทุกอย่างก็จะมาจาก ที ดี หมดเลย เพราะว่าในชุด ซี พี สิบ trigger ไม่มีมาให้นะครับผมก็จะมี stand สี่ นะครับผม cri สี่ heal สี่ แล้วก็ draw สี่ ครบทุกอย่าง นี่คือแกะมาจาก ที ดี เลยง่ายๆครับผมใช้งานง่ายมากอ่ะทำไมถึงใส่แบบนี้ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะใส่เป็นประมาณนะ cri แปด draw สี่ heal สี่ จริงๆ stand ไม่ควรใส่นะครับผมแต่ใส่ไม่ผิดนะ แต่ทำไมต้องใส่ stand เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันติดชื่อนะครับผมมันต้องต้องใส่ตัวที่ติดชื่อ Eraser ตอนนี้คือใส่ให้มันติดชื่อ Eraser ทั้ง deck เลย จะไม่ผสมอย่างอื่น เพราะว่าถ้าเกิดไปผสมอย่างอื่นปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นเอฟเฟกของ Descendant เนี่ยมันต้องทิ้งตัวติดชื่อ Eraser ไง เดี๋ยวมันจะมีบางช็อตที่ว่ามันไม่มีให้ทิ้งทำให้ลุกไม่ได้ ซึ่งแย่มาก ต้องลุกเพื่อที่จะปิดเกมนะครับผมนั่นเนี่ยจึงใส่ trigger แบบนี้เพื่อให้มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการทิ้งตัวติดชื่อ Descendant นั้นให้ให้ Descendant ใช้เอฟเฟกได้นั่นเองครับผม มันต้องทิ้งตัวติดชื่อ Eraser นี่คือเกรดศูนย์ทั้งหมดครับผม ต่อมาเกรดหนึ่งจ้าอ่ะใบแรกเลยครับผมกับ Eraser พิธีการแห่งไฟ Caster ตัวนี้เอฟเฟกก็คือ auto อ่ะวางมาตัวนี้ก่อนเอฟเฟกประเภท auto นะครับผมอ่าเลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan นารุนะครับผม และจำนวน rear guard ของคู่แข่งมี สอง ใบหรือน้อยกว่า ก็สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็จั่วหนึ่งก็คือมันเป็นตัวที่ลงมาปุ๊บทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเอง แต่ต้องใช้ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมี rear น้อยกว่า สอง ซึ่งจริงๆไม่ยาก turn แรกลงมา turn แรกๆช่วงช่วงต้นเกม turn หนึ่ง turn สองเนี่ยมีโอกาสใช้บ่อยมากเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามไม่น่าจะมี rear เยอะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยง่ายมากลงปุ๊บทิ้งจั่วเพื่อเปลี่ยนมือนั่นเองเพราะว่าตัวเริ่มเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัวเริ่มที่ใช้หาเกรดสามได้ดังนั้นคุณจะต้องติดตัวที่เอาไว้ ช่วยในการเปลี่ยนมือสักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มโอกาสขึ้นเกรดสามมากขึ้นนั่นเองครับผมหรือบางทีไม่มีไม่มีสามหรือไม่มีสองอย่างเงี้ยแบบสกูเกตก็ว่าไปอ่ะตัวนี้คือมาช่วยแก้สกูเกตแล้วก็ตัว boost เจ็ดพัน ก็โอเคอยู่ จากนั้นก็ใส่ พี จี มาเลยสี่ใบนะครับผมอันนี้เป็น พี จี ตัวใหม่เพราะว่าต้องเป็น พี จี ที่ติดชื่อ Eraser อีกแล้วอ่ะสำคัญถ้าไม่ติดชื่อเดี๋ยวมันมันไม่มีให้ทิ้งไงนี่ก็ใส่มาสี่ใบ อ่าขออภัยด้วยที่ไม่ได้ใส่ซองนะครับผมเพราะว่าพี่ชินเคยลองแล้วบางทีใส่ซองแล้วมันสะท้อนแสงทำให้แบบมันมองไม่ชัดอย่างมันเป็นไอ้พวกนี้มันเป็นฟอยล์อยู่แล้วด้วยยิ่งใส่ซองมันยิ่งสะท้อนแสงเข้าไปใหญ่เลยมันจะมองไม่เห็นนะครับผมนั่นก็คือขอไม่ใส่ซองแล้วกัน ตัวนี้จาก ที ดี จ้า Eraser Demolition Dragon อ่ะรู้จักเอฟเฟกต์กันดีอยู่แล้วนะครับผมและตัวนี้ก็จาก ที ดี เหมือนกันอ่ะ Eraser แห่งไฟโคไคจิก็จะใส่มาอ่ะตัวนี้สี่ boost หลัง van ตัวนี้สี่ไว้ไว้ไล่ตบช่วงต้นเกมนะครับผมหรือช่วงกลางเกมไม่มีตัวตบก็ตัวนี้ขึ้นไปตบเลย พี จี สี่ แล้วก็ตัวเปลี่ยนมือสี่นั่นเองทุกตัวติดชื่อ Eraser หมดแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงเลยก็สำหรับให้ Descendant ทิ้งทันทีนะครับผมส่วนเกรดสองเราจะมีแต่หน่วยไล่ตีอย่างเดียวเลยอ่ะประกอบไปด้วย Eraser Spark Lane Dragon นี่ก็แกะจาก ที ดี เหมือนกันใส่สี่ใบแล้วก็จะมี Eraser Thunderboom Dragon อ่านี่ก็วานิลาธรรมดาใส่มาสามใบนะครับผมแล้วก็มี Eraser ดาบสายฟ้าจินจิมอันนี้ใส่อีกสี่ใบเหมือนกันอ่าที่ใส่พวกนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันคือหน่วยไล่ตีช่วงต้นเกมนั่นเองครับผมถ้าเราเริ่มก่อนปุ๊บช่วงอ่าต้นเกมจะมีตัวอะไรที่ไล่ตีได้เยอะมากเพราะว่าเกรดหนึ่งเราก็ไล่ตีได้แทบจะทุกตัวเลยใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นเนี่ย Demolition Dragon ก็ไล่ตีได้บางทีฝั่งตรงข้ามยิง เจ็ดพัน เราเอาตัวนี้มาไล่ตีเลยพยายามไล่ตีฝั่งตรงข้ามให้ damage เสียเยอะๆหรือว่าเสียมือเยอะครับผมเพราะว่าช่วงท้ายเกมเราจะได้เอา Descendant ปิดเกมนั่นเองอ่ะนี่คือเกรดสองทั้งหมดที่ใส่มา สังเกตดีๆคือตั้งแต่ช่วงเกรดศูนย์ถึงเกรดสองแทบไม่มีตัวไหนใช้ Counter Blast เลยมีแค่ตัวเริ่มใช้เท่านั้นเองถูกต้องแล้วครับผมเพราะว่า Counter Blast ทั้งหมดเราจะเก็บไว้ให้ Descendant ใช้นะครับผมสำคัญมากอ่ะส่วนเกรดสามดีกว่าเกรดสามก็จะมี Eraser Voidwing Sword Dragon ซึ่งรู้จักกันดีอยู่แล้วใส่มาสี่ใบนะครับผมและตัวพระเอกของ deck เลยนั่นก็คือ Eraser Dragonic Descendant นั่นเองใส่มาสี่ใบนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนเลยว่าในญี่ปุ่นในช่วงที่ตัวนี้ออกมาเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมันจะโดน limit ใส่ได้แค่สองครับเพราะมันเก่งเกินไปอารมณ์เดียวกับ ดี เอ็น นั่นแหละ ดี เอ็น ก็โดนใส่เหลือสองใช่ไหมครับตัวนี้ก็โดนเดี๋ยวจะโดนใส่เหลือสองนั่นเองดังนั้นตอนนี้ที่มันยังไม่ออก limit มานะครับผมยังไม่ออก listing มาหรือ ban list มาใส่สี่ไปก่อนเลยเพื่อความสะใจนะครับผมก่อนที่จะไม่ได้จะไม่ค่อยได้เล่นมันอีก ตัว Descendant เนี่ยจริงๆสามารถ Superior ไลได้นะครับผมมันจะมี combo ของมันอยู่ที่มันไล่เป็นร่างศูนย์ หนึ่ง สอง สามเหมือนแบบ Superior บอลเอเซลอะไรแบบเนี้ยมันสามารถทำได้เพียงแต่ว่าตัวร่างศูนย์กับร่างเกรดหนึ่งอ่ะมันอยู่ในมันไม่ใช่ rare ดังนั้นเนี่ยใน ซี พี สิบ มันจะไม่มีนะครับผมต้องไปเปิดจาก บี ที สิบ เอาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเปิด บี ที สิบ กันอยู่ดีถ้าเกิดอยากจะได้ครบๆกันแต่ตอนนี้ก็ยังเก่งในระดับหนึ่งอยู่นะครับผมเอฟเฟกของ Descendant อธิบายให้ฟังก่อนดีกว่าว่าเอฟเฟกมันคืออะไรเผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะครับผมเพราะว่า บี ที สิบ ยังไม่ออกมาเลย เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็คือเอฟเฟกต์อ่ามีอยู่ สาม อย่าง เอาไล่จากล่างขึ้นบนก่อนละกันเอฟเฟกต์อย่างสุดท้ายก็คือ Continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard เอฟเฟกต์คุณนางอ่ะก็คือผสม clan ไม่ได้นั่นเองนะครับผมใส่ clan อื่นอยู่ในสนามมันจะตีไม่ได้นั่นเอง และอย่างหนึ่งจริงๆเราก็คงจะไม่ผสม clan อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันต้องทิ้งตัวติดชื่อด้วย ซึ่งแทบจะไม่มี clan อื่นที่ติดชื่อเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นก็คือเหมือนกับบังคับให้เราอย่าผสม clan เลยสำหรับสายนี้เอฟเฟกต์ที่สองเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น Counter Blast สอง การ์ดที่มีคำว่า Eraser ในชื่อการ์ดเท่านั้น อ่า นี่คืออีกประเด็นหนึ่งครับผม มันต้องคว่ำสองเฉพาะตัวที่ติดชื่อ Eraser อย่างเช่นแบบอ่าพี่ชินไปคว่ำตัว Vermilion ได้ไหมไม่ได้ เวลาคว่ำต้องเช็คเลยว่าใบที่จะคว่ำเนี่ยติดชื่อ Eraser หรือเปล่า นี่จะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับผมของภาค สาม รู้สึกว่าจะมีชื่อในการ์ตูนด้วยอะไรรู้สึกจะเป็น Special Counter Blast อะไรนี่แหละ ไม่รู้จำผิดหรือเปล่า เพราะว่าการ์ตูนภาคสามคือดูมานานแล้วนะครับผมดูทางญี่ปุ่นซับอังกฤษเอาดูมานานมากแล้วก็เลยจำไม่ได้จริงๆว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าต้อง Counter Blast แบบติดชื่อนั่นเอง เป็นลูกเล่นใหม่ในภาค สาม ที่จะเน้นการติดชื่อไม่ว่าจะเป็นทิ้งติดชื่อ คว่ำติดชื่ออะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะถ้าคว่ำปุ๊บตัวนี้จะได้รับพลังโจมตีบวก ห้าพัน จนจบ turn แล้วคนถามว่าแล้วไง มันดียังไงบวกแค่ ห้าพัน ตัวต่อมันเดี๋ยวเขาก็ พี จี มา แล้วมันมันจะได้ประโยชน์ประโยชน์อะไรเอฟเฟกก็เปลือง Counter Blast ยังเยอะ เดี๋ยวดู limit break มันแล้วคุณจะเข้าใจครับผม limit break ของมันก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่ มีค่า cost คือคว่ำหนึ่งและเลือกทิ้งการ์ดที่ชื่อว่า Eraser ในชื่อจากบนมือ สาม ใบ คว่ำหนึ่งคือทิ้ง สาม ใน turn ที่ตัวนี้โจมตี ถ้าเกิดโจมตีแล้วมันไม่ฮิตนะครับผม ตัวเนี้ยต่อสู้ไปตีไป ตีปุ๊บแล้วมันไม่ฮิตนะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือคว่ำหนึ่งทิ้ง สาม ที่ติดชื่อ Eraser มันจะ stand ขึ้นมาใหม่ และบวกหนึ่ง cri จนจบ turn แต่ความสามารถนี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ คือถ้าเกิดมันลุกได้รัวๆเหมือน ดี เอ็น มันจะดีเกินไปนะครับผมดังนั้นก็คือลุกได้แค่ครั้งเดียว แต่มันลุกมาแล้วมันบวกหนึ่ง cri แล้วถ้าเกิด turn นี้เรากด skill ที่ สอง ที่มันคว่ำสองแล้วบวก ห้าพัน ไอ้ ห้าพันนี้มันก็ยังอยู่ทำให้มันลุกขึ้นมาตีได้อย่างรุนแรงนั่นเองครับผม เราจะมาดู combo ของมันกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับผมอ่า combo จริงๆ ไม่มีอะไรมากนอกจากการใช้ combo ของ Descendant ตัวเดียว เพราะว่า unit อื่นๆนั้นก็คือใส่มาเพื่อไล่ตบช่วงต้นเกมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมปุ๊บตีเอง pure ๆได้โดยไม่ต้องต่อ boost ทั้งนั้นเลย ลงมาตีลงมาหวดตัดเลี้ยวเขาบ้าง ตัด van เขาบ้าง ให้เขาเปลืองมือการ์ดเล่นๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เวลาเราโดนตีเนี่ยอะไรที่แบบการ์ดแค่ ห้าพัน ก็อยู่อ่ะเรามักจะอยากการ์ดจริงไหมเพราะมันเสียดายแบบเฮ้ยห้าพันเองอ่ะปล่อยไปก็เสียดายเออแบบตีมาการ์ดสักหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเออเราอยากการ์ดแต่ตีมาสักห้าพันแบบเฮ้ยไม่อยากปล่อยเลยเสียดายจังเลยก็จะเผลอการ์ดเผลอการ์ดเผลอการ์ดสักพักหนึ่งท้ายเกมเกิดอะไรขึ้นมือหมด หรือว่าเผลอลงมาตีสวนแบบ full board อย่างเงี้ยทำให้บนบนมือน้อย แล้วพอบนมือน้อยเมื่อไหร่นะครับผมมันจะเป็นจังหวะที่เอา Descendant เนี่ยปิดเกม นี่คือรูปแบบแนวทางการเล่นในการบุกก่อน ทุกๆตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นลงมาตีนะครับผมตีทิ้งตีข้างตีตรงๆไปเรื่อยๆ ตีตัดไปเรื่อยๆนั่นเองการ์ดห้าพันเรื่อยๆก็เอาสิอยากการ์ดก็การ์ดไปนะครับผมมือหมดเผลอเมื่อไหร่ไม่รู้ด้วยนะ หรืออยากจะการ์ดหมื่นก็เอาเลยนะครับผมเราก็คุ้มอยู่แล้ว พอทำไปเรื่อยๆปุ๊บพอสักพักเข้าช่วงประมาณกลางเกม ที่เรา limit break ได้แล้ว แล้วฝ่ายตรงข้ามประมาณ สี่ถึงห้า damage เมื่อไหร่แล้ว จะเป็นจังหวะที่เราพร้อมที่จะปิดเกมครับผม โดยรูปแบบการเล่นก็คือเราใช้ Descendant ในการบุกนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ break ride ติดหรือไม่ติดอ่ะในกรณีที่เรา break ride ติดก่อนนะครับผมเราก็จะต้องมี vanguard เป็น Roving Sword ก่อนจริงไหมครับ จากนั้นก็เข้า turn ที่เราพร้อมที่จะปิดเกมในช่วงที่ฝ่ายตรงข้ามประมาณ สี่ถึงห้า damage เป็น ห้า ได้จะดีมาก เพราะเหมือนกับมันบังคับการ์ดใช่ไหมครับ แล้วก็ break ride เลยอ่ะยิงแถวหน้าหนึ่งใบก่อนทำให้ตัวเสพหายไปด้วยนะครับผม โอกาสที่เราจะบุกโหดก็ดีขึ้นอีก จากนั้น van บวก หมื่น ก่อนแน่นอนจาก limit break ของอ่า Roving Sword จาก break ride นะครับจาก skill break ride ทีนี้มันก็จะตี สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมครับ จะต่อ boost หรือไม่ต่อก็ได้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบนมือในตอนนั้น ถ้ามีก็ต่อ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องต่อตีทั้งอย่างเงี้ยแหละ อ่ะ สมมติมีแล้วกัน ถ้า turn นี้ break ride นะครับผม อย่าไปกดคว่ำสองบวกห้าพัน มันไม่จำเป็นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม counter blast ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องเตรียมก็ได้มันคว่ำแค่หนึ่งเอง จากนั้นเราก็ตีเลยนะครับผมตีไปเลย ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอยู่ในช่วงสี่ damage เขาก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะโดนคีไหมฝ่ายตรงข้ามมีทางเลือกก็คือปล่อยหรือไม่ปล่อยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ปล่อยกลัวโดนคีตายเขาโยน พี จี มาเลยอย่างเงี้ย เราจะหวานหมูมาก เราจะโอ้โหเอาเลยชอบโยน พี จี มาเลยชอบ เช็ค trigger ได้อะไรบวก van ให้หมดเลยครับ อ่าสมมติอ่าตีไปเช็คปุ๊บอ่าสมมติไม่มี trigger มีมีใบหนึ่งแล้วกันอ่ะมีคีหนึ่งอะไรก็ได้ อีกใบหนึ่งไม่มีแล้วกันอีกใบหนึ่งแบบเป็นหลุดๆแป๊กๆมาอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ทุกอย่างนี่คือบวก van แน่นอนอ้อแต่ลืมบอกนะครับผมว่า deck นี้เนี่ยเราใส่ stand ด้วย ดังนั้นเนี่ยเอาข้างๆตีสักทีหนึ่งก็โอเคเผลอๆเอาข้างๆตีเข้า van ให้ฝ่ายตรงข้ามแบบปล่อยเพื่อจะลุ้น trigger อย่างเงี้ยเราก็โอเค เรามี stand อยู่แล้ว และยิ่งฝ่ายตรงข้ามเป็น ห้า นี่คือเราชอบมากนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ฝ่ายตรงข้ามเผลอปล่อยให้เป็น ห้า ก่อนจะดีที่สุด แล้วค่อยเอา Descendant ตีไปอ่ะทีนี้สมมติฝ่ายตรงข้ามจะ สี่ หรือ ห้า ไม่รู้แหละตีไปละฝ่ายตรงข้ามการ์ดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับผมอ่ะแล้วก็ twin drive ก่อน เช็คเลยได้ stand ก็ stand ข้างไปนะครับผมอ่ะเราข้างๆก็ปล่อยอะไรไปตัวหนึ่งอ่าได้ stand ก็โอเค แต่สมมติได้ได้ cri แล้วกันนะทุกอย่างบวก van ให้หมดครับผมไม่ต้องซีเรียสบวก van ไปเลย จากนั้นก็คว่ำหนึ่งทิ้ง สาม และลุกขึ้นมาใหม่ เนื่องจาก skill break ride ก็ยังอยู่ มันยังบวก หมื่น อยู่ แล้วเมื่อกี้มี trigger อีกมันก็จะแถมพลังให้อีกนะครับผมแถมบวกอีกหนึ่งคริด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้แค่เช็ค cri ได้แค่ใบเดียว แต่พอลุกขึ้นมาปุ๊บพลังมันยังเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บวก trigger อีก ห้าพัน มันจะเป็น สองหมื่นหกพัน แล้วก็สามคริตีไปอีกทีหนึ่งครับผมเขาต้องเขาก็ต้องมาการ์ดเราอีกรอบหนึ่งซึ่งแทบจะหมดมือแล้วต่อให้โยน พี จี สองใบเราก็คุ้มมากเดี๋ยว turn หน้าไม่น่าจะมี พี จี แล้วหรือต่อให้มีก็ไม่น่าจะอยู่นะครับผมอ่ะจากนั้นพอตีครั้งที่สองปุ๊บถ้าเกิดเขาเขาไม่การ์ดเราก็แทบจะปิดเกมแล้วเพราะว่ามันสองคีขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เวลาลุกมามันสองคียิ่งมีคีเพิ่มอีกแทบจะปิดเกมเลยแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามยังจะการ์ดได้อีกยังบนมือเยอะยังแบบพอการ์ดเราได้ trigger อะไรเราก็แจกข้างๆข้างนี้แล้วค่อยตีต่อก็ได้นะครับผมคราวนี้ใน turn ถัดมาโอเค turn เขาเขาตีมาแล้วก็ตั้งรับตามปกติเอาให้เรารอดละกัน แบบจะการ์ดจนหมดมืออะไรก็ได้เพราะยังไงเนี่ยถ้าเกิด turn เข้ามา turn เข้ามาจั่วหนึ่งแล้วเดี๋ยวเช็คอีกสองมันมีทิ้งพออยู่แล้ว Descendant เนี่ย มันต้องทิ้งสามใช่ไหมครับเขาคิดง่ายๆ สมมติตอนฝั่งตรงข้ามตีมาเราการ์ดจนหมดมือ เข้า turn ปุ๊บเราจั่วหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวพอตีปุ๊บมันเช็คอีกสองใบ คือยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีมือครบสามไม่ทิ้งแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ก็อาจจะคำนวณนิดนึงว่าอาจจะเหลือไว้สักใบสองใบก็ได้เผื่อจะได้เลือกทิ้งนะครับผม คราวนี้อ่ะพอใน turn ที่สองอ่ะหลังจากที่เราเราบุกรอบแล้วรอบแรกไปแล้วด้วย break ride นะครับผมแล้วรอบที่สองเนี่ยให้เรากด skill คว่ำสองบวกห้าพันไปสักรอบหนึ่งด้วยจะดีมาก แล้วก็ตีไปอีกรอบหนึ่งอ่าตีอย่างเช่นตรงนี้ก็ตีไปประมาณสัก สองหมื่นหกพัน อ่าอีกรอบหนึ่งตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะยั้งจนสี่ damage ได้ น่าจะต้องปล่อยสักหนึ่งฮิตอ่ะให้เป็นห้า damage มันจะกลายเป็นช็อตว่าบังคับการ์ดต่อให้การ์ดเราก็ลุกอยู่ดี มันเป็นอะไรที่แบบกดดันมาก เข้าใจความรู้สึกไหมครับ ต่อให้การ์ดรอดเดี๋ยวมันก็ลุกมาตีอีกทีหนึ่งแถมคนนี้บวกอีกหนึ่งคีด้วย แล้วได้ trigger อะไรไม่รู้มันก็จะบวก van อย่างเดียว ต่อให้เราการ์ดสองได้บังเอิญเราโชคดีเช็คได้ double trigger มันก็เข้าอยู่ดี ดังนั้นสู้กับ Descendant จะเป็นอะไรที่แบบสู้ยากมากนะครับผม ถ้าเกิดเผลอปล่อย สี่ หรือห้า damage เมื่อไหร่อ่ะมีแต่มีมีมีแต่การ์ดรัวๆอย่างเดียวนั่นเองอ่าอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามห้า damage ตีไปปุ๊บอืมการ์ดอ่าคว่ำหนึ่งทิ้งสามลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ตีอีกนะครับผมยิ่งใครดวง trigger ดีๆ มันจะเป็นอะไรที่แบบกดดันมากๆ บางทีอย่างพี่ชินเล่นในวันที่ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยบางทีจะแพ้จะแพ้เลียเหลืออยู่แค่ van ตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่บางทียังตีปิดชนะได้ก็ยังมี เพราะว่ามันมีความสามารถในการพลิกเกมค่อนข้างสูงนั่นเองครับผม trigger ทุกอย่างระบวก van หมดเลยไงมันจึงเป็นอะไรที่มันโหดมากๆนะครับผมก็ครั้งที่ หนึ่ง ทุกอย่างบวก van ครั้งที่ สอง ถ้าเกิดเขายังการ์ดได้แล้วก็แจกข้างๆ แล้วข้างๆเราก็ยังยังจะตีแรงขึ้นมาอยู่อีกอย่างอยู่ดีนั่นเองครับผมแถม deck มันตีง่ายอ่ะทุกตัวลงมาบวกธรรมดาก็ หมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กันทุกตัวอยู่แล้ว เกรดหนึ่งยังบวกแรงแรงเลยแป๊บเดียวก็ผมปิดเกมง่ายมาก ดังนั้นอ่านี่ก็จะเป็น combo ง่ายๆครับผมของสาย Eraser Dragonic Descendant นั่นเอง Counter Blast ทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ให้ตัวนี้ใช้ในช่วงปิดเกมนะครับผมก็ Counter Blast ที่เหลือจึงไม่ใช้เลย แถมจะไม่มีใส่พวกตัวลงมายงลงมายิงด้วยเพราะเราเน้นตีไว้ก่อน เน้นตีเข้าให้ van ให้เข้าไว้ก่อนนั่นเองครับผม โดยรวมเป็น deck ที่ค่อนข้างจะโหด แต่มันยังไม่ full มาก ต้องบอกว่ายอมรับว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมถ้าเกิดมี บี ที สิบ ออกมาเสริม มันก็จะสมบูรณ์ได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีโอกาสเปิด ซี พี สิบ มาก่อน ก็สามารถนำมาเสริม deck จัดสายนี้ก่อนก็ยังได้นั่นเองครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้กับการ review นะครับผม decklist อ่าสาย Eraser Dragonic Descendant ที่พี่ชินได้นำไปใช้ในงานวันที่ หนึ่งถึงสาม ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับผม แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกในงานการพี่ชินมีความสุขมากๆครับผมกับการโดน fighter ทั้งหมดรวม สาม วันก็น่าจะเกินร้อยแหละ มาสู้กับพี่ชินครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับ สนุกมากๆเลยนะครับผมสนุกจริงๆสำหรับวันนี้พี่ชินตรงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย